สีขาวๆเนี่ยห้ามล้างนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของ base ซุปนะครับ น้ำสต๊อกของร้านอาหารญี่ปุ่นทุกที่นะครับ ถ้าเป็นร้านอาหารไทยก็อาจจะเป็นพวกขาตั้งพูดง่ายๆว่ากระดูกหมูเคาะเข้าไปแล้วก็ไปต้มใช้ไฟอ่อนๆต้มนะครับ แต่ถ้าเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับมีอยู่สองอย่างที่เน้นมากเลยนั่นก็คือสาหร่ายคอมบุกับอีกอันนึงก็คือปลาคัตสึโอะปลาโอแห้งเป็นหัวใจหลักสองอย่างเป็น base ของน้ำสต๊อกนะครับวันนี้เราจะต้มน้ำเขาเรียกว่าดาชิซุปดาชิอ่ะลองตัดเลยครับอ่านี่คือสาหร่ายคอมบุนะครับหัวใจหลักของน้ำซุปสีขาวๆเนี่ยถ้าเป็นปลาหมึกบ้านเราสีขาวๆจะขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าขึ้นนวลอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับเป็นการขึ้นของความเค็มสาหร่ายคอมบุเนี่ยจะเป็นตัวรวบรวมรสชาติไม่ว่าจะเป็นเปรี้ยวหวานเค็มขมเป็นการรวมตัวของรสชาติทั้งสี่เนี่ยให้มีความกลมกล่อมหรือเราเรียกในภาษาญี่ปุ่นว่าอูมามิเซบุที่ใครหลายๆคนบอกว่าโอ้อูมามิอูมามิในสาหร่ายคอมบุนะครับจะมีกรดอะมิโนกลูตามินนะครับกรดตัวนี้นะครับก็จะทำให้รสชาติที่เราเห็นมาว่ารสชาติอูมามิจริงๆรวบรวมไว้ถามว่ารสอูมามิเนี่ยมาจากไหนใครเป็นคนค้นพบจริงแล้วก็จะมีชาวญี่ปุ่นนะครับเป็นคนค้นพบขึ้นมาร้อยกว่าปีที่แล้วโดยดรคิคุนาเอะจากการที่ว่าภรรยาเนี่ยต้มน้ำซุปมีใส่สาหร่ายเข้าไปทำให้รสชาติเนี่ยมันวิเศษมากกลมกล่อมจนคนญี่ปุ่นบอกอืมอูไมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นการชมภรรยาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็เป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าอูมามิเชฟหลายๆคนนะครับจะตัดเสร็จแล้วก็เอาไปล้างรสอูมามิมันจะอยู่ในเกลือตัวนี้นะครับห้ามล้างนะครับสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะครับไฮไลท์ก็คือสามารถที่จะตัดเอาไปผัดน้ำมันงาได้หรือตัดซอยเล็กๆๆกินเล่นได้มันจะออกเมือกเมือกนิดๆอย่าคิดว่ามันเสียนะครับนั่นแหละคือความอร่อยนั่นแหละคืออูมามิหัวใจสำคัญเลยอ่ะวันนี้มาดูกันว่าเชฟจะต้มยังไงเชิญครับเชฟครับฉีกได้ไหม
ฉีกได้ครับ
ผมแนะนำให้นะครับว่าเวลาอยู่ในครัวคุณไม่ต้องใช้มีดตัดให้มันสวยงามความอร่อยมันคือการฉีกให้เกิดการตื่นตัวอันนี้สำคัญมากอ่ะเชิญครับเชฟครับโดยปกตินี่เราใส่อะไรประมาณเท่าไหร่ครับ
คอมบูประมาณ ยี่สิบ กรัมครับ
แล้วก็น้ำเท่าไหร่ครับครับ
ห้าพันมิลลิลิตร ครับผม
พร้อมกับ
คาสโซ
คาโซเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบ กรัมครับ
แล้วเวลาต้มน้ำที่เราเดือดไม่เดือดยังไงฮะ
ให้น้ำเดือดประมาณหนึ่งครับ
ที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับแตกกระจายเนี่ยเขาเรียกว่ามันริโตะถามว่ารสชาติอะไรเค็มแต่มีความหวานอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับน้ำซุปเลยคัตสึโอะก็คือปลาโอแห้งปลาโอแห้งดีๆเนี่ยจะให้รสชาติกลิ่นเนี่ยหอมไม่มีการปรุงครับอ่ะตอนนี้ลงเลย
ครับผม
เรื่องฟองเรื่องฟองไม่ต้องเป็นห่วงนะครับไม่ต้องไปตัดทิ้งแค่เอารถไฟลงมาต้มนานไหมครับเชฟ
ก็ต้มประมาณหนึ่งครับ ให้น้ำเขาเดือดสักครู่นึงก็ปิดไฟได้เลยครับ
วันหนึ่งคุณต้มเยอะไหมฮะ
ต้มไม่เยอะครับ ปรุงสดใหม่ทุกวันครับ
ดูครับความใสมันหอมมีรสชาติที่อูมามิจริงๆครับคนดูอยู่มีโอกาสไปซื้อนะครับคัตสึโอะมานะครับแล้วก็สาหร่ายคอมบุมานะครับจะให้รสชาติที่แบบคุณไม่ต้องพึ่งพาพวกผงปรุงสำเร็จไม่ต้องเลยอร่อยโออิชิอูมามิ
ฝากติดตาม Journey Tony